สวัสดีจ้า มาตอนเช้าพี่น้อง แม่หอมสิพามาเฮ็ดนึ่งปลาพี่น้อง แม่หอมกำลังสินั่นใส่ถุงมือก่อนทุกคน แม่หอมก็สิแม่หอมคันแม่นบ้านเฮาก็สิแม่นขั่วเนาะจ้ะเนาะแต่ว่านี่แม่หอมสิ แม่หอมสิอบเอาจ้ะก็มีพริกสีเขียวก็มีพริกแดงเนาะจ้ะเนาะก็มีหัว หัวหอม มีกระเทียมจ้ะพี่น้อง มีหัวหอมมีกระเทียม แม่หอมก็สิเอาไปใส่ตู้อบเนาะจ้ะเนาะในระหว่างว่าแม่หอมมัน เอาบักพริกไปอบเนาะจ้ะ มันกะเพราว่าสิเอามาผัดกะเพราพี่น้อง แม่หอมก็มีปลาจ้ะพี่น้อง มีปลานิลแม่หอมไปได้ปลานิลมาจ้ะทุกคน แม่หอมไปได้ปลานิลมาตัวบักใหญ่ได้ปลานิลมาตัวบักใหญ่เลยพี่น้องมึงแม่หอมว่า แม่หอมว่าสิเอามานึ่งแต่แม่หอมก็สิเอามาล้างดีๆก่อนเนาะจ้ะเนาะล้างดีๆล้างน้ำเกลือล้างนั่นออกดีๆแม่หอมก็สิตัดปีกตัดตัดไอ้นี่มันตัดเงียงตัดหยังมันออกเบิดเนาะจ้ะทุกคน ตัดหางมื้อนี้แม่หอมก็พ่อใหญ่ว่าสิพาออกไปกินข้าวข้างนอกจ้ะพี่น้องวางได้ยินวางซั่นล่ะเห็นเลาเว้าไว้แต่เมื่อคืนจักสิจั่งใดสิมีการเปลี่ยนแปลงบ่ถ้าบ่มีการเปลี่ยนแปลงแม่หอมก็สิกินนึ่งปลาถ้ามีการเปลี่ยนแปลงแม่หอมก็สินึ่งมื้ออื่นสิหมักเกลือไว้กินปลาหลายๆก่อนห่าเที่ยได้สลัด <laughs> ยายหอมก็สิมาตัดบ้านเราใส่มีดใส่เขียงใส่น้ำปึ้งปึ้งโลดเนาะพี่น้อง นี่อยู่นี่ <laughs> นี่แม่หอมใส่ตะไคร้เอาพี่น้องมันง่ายกว่ากันนะ มันง่ายกว่ากัน หนีบกับกับออกโลด พวกเงียงพวกหยังมันเสีย ล้างเงียงล้างหยังมันออกดีดีพี่น้อง ปลาสั่วสิมาฮอดเฮาเนาะจ้ะ ไอ้ที่ไอ้ที่มันอยู่ในเหงือกมันนะพี่น้อง อ่ะสิล้างดีๆเลย ใส่ มื้อนี้ว่าอากาศดีจักหน่อยอยู่พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ มันยังเช้าอยู่จ้ะทุกคนบ้านแม่หอมมาแต่เช้า ขนาดว่าเช้าเด้อเนี่ยสามโมง สิสามโมงแล้วจ้ะพี่น้อง ขนาดว่าเช้าเด้อสิสามโมงแล้ว แม่หอมก็สิ ล้างท้องล้างหยังมันออกดีๆเนาะจ้ะเนาะทุกคน เราสิมาฮอดเฮาแต่ว่า เขาเขาเจ้าใส่อิหยังมาแหน่เนาะเฮาก็ล้างดีๆ เปิดน้ำไหลผ่านเลยพี่น้อง เปิดน้ำไหลผ่าน น้ำปากมันมัน ไหล ไหลทวนทวนเลยทุกคน มันไหลทวนทวนเลย แล้ววันนี้แม่หอมก็สิเอาเกลือเนาะจะเอาเกลือมาล้างเนาะ เอาเกลือถูๆเลยจ้ะทุกคน ถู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  ปกติบ้านเฮาสิใช้เผาเนาะพี่น้อง <laughs> เผาพี่แซ่บเนาะ เห็นแม่ไก่เฮ็ดเมี่ยงพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเมี่ยงปลาแม่หอมก็สิเฮ็ดน้ำพริก เฮ็ดน้ำพริกเมี่ยงปลาแต่แม่หอมมีน้ำพริก เอ่อแม่หอมกับปลาตัวเดียวนี่แม่หอมก็สิป่นนำเลยจ้ะเพราะว่าตัวนั้นแม่หอมก็สิตำแจ่วพริกดิบแล้วก็ ก็สิ หาเที่ยมันนั่นแม่หอมก็สิใส่เกลือไปนำเนาะจ้ะเนาะใส่ต้มป่นนั่นแหมพี่น้องป่นปลานิลแหมเพราะว่าแม่หอมกินผู้เดียวแม่หอมก็เฮ็ดปลาตัวเดียวสามารถเฮ็ดได้หลายแนวพี่น้อง กินเมี่ยงก็ กินเมี่ยงนำก็ได้จ้ะทุกคน เปิดน้ำเย็นๆล้างจ้ะทุกคน แล้วน้ำอุ่นเราล้างเพราะว่าหนังปลามันสิถลอก ล้างดีๆล้างออก เพื่อบ่ให้มีกลิ่นคาวเนาะจ้ะเนาะ
Godmorgen.
กวน ว่าไงล่ะวะ <laughs> สวัสดีตอนเช้าสวัสดีตอนเช้ากันซุมื้อแล้วพี่น้อง เราก็สิมาบั้งมันเนาะจ้ะเนาะมาบั้งมัน เอามีดจั่งใดมาบ่เข้าแท้พี่น้องบ่แม่นมีดย้านผัวติหั้นนี่ <laughs> บ่ยอมเด้เดี๋ยวนี้ไปหาอันบ่ย้านมาก่อน ย้านผัวติ บ่ย้านแหล้วเรื่องหยังสิย้านหั้นนี่ มามาหั่น มาบั้งพี่น้องพู้นน่ะจวดบัดเดียวเว้อ มาหาว่าแม่หอมย้านเด้อ นี่พี่น้อง เราก็บั้งเนาะจ้ะเนาะ วันนี้แม่หอมก็สิใส่เกลือเลยเนาะจ้ะเนาะ ใส่เกลือ หมักทิ้งไว้ ใส่แต่เกลือเด้อพี่น้องบัดยามเราบัดยามเราสิเอาไปไอ้ นั่นพู้นเราจั่งค่อย อืม เรียบร้อยทุกคน วันนี้แม่หอมก็สิเอาใส่ ใส่กล่องนี่ก็คือสิบ่ได้ใส่กล่องนี่ก็คือสิบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องโตปลามันใหญ่ แม่หอมสิใส่ถุงเอาแม่หอมสิใส่ถุงเอาเนาะจ้ะเนาะ หาถุงก่อนพี่น้อง แม่หอมก็สิใส่สองชั้น ย้านมันขาดมันสิลงตู้เย็นนะพี่น้อง น้ำปลาสิลงตู้เย็น แม่หอมก็สิใส่ถุงสองชั้นเนาะ พี่น้องใส่ถุงไว้ ใส่ถุงมันมันมันสิดีกว่าเราสิใส่ไอ้ นั่นอยู่พี่น้องเพราะว่า มันหนาซุมนั้นมันหนามาซั่วความเย็นสิเข้าเนื้อปลาเรา ปลาตัวใหญ่บ่จ้ะทุกคน มันก็สิมัดปากไว้อย่างดี อันนี้มื้อ เราก็สิได้เตรียมมานึ่งเราก็สิได้เตรียมนึ่งกันมื้อ เบิ่งก่อนจ้ะมื้อแลงหรือว่าสิเป็นถามพ่อใหญ่ก่อนว่ามื้อนี้สิได้ไปกินข้าวร้านอาหารจ้ะทุกคน พี่น้องเรียบร้อยแล้วเห็นบ่ แล้วก็ยังแต่แม่หอมก็อบพริกไว้ วันนี้แม่หอมก็สิตำไว้เนาะวันนี้แม่หอมก็สิ นี่แม่หอมก็สิ เก็บล้างอันนี้แม่หอมก็สิแช่ตู้เย็นไว้เนาะจ้ะเนาะอาจารย์คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะทุกคนเนาะ อันเดี๋ยว ถ้าแม่นได้ ได้นึ่งได้หยังก็จั่งค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้าแม่หอมก็ฝากคลิปฝาก กดแชร์กดไลค์หัวใจให้แม่หอมแหน่เด้อจ้าเด้อบ้านหลังน้อยๆของแม่หอมเด้อจ้าแม่หอมก็สิมาเฮ็ด อ่า เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สู่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าเนาะมื้อนี้อากาศหนาวหนาวพี่น้องทะเลทะเลก็เกือบเป็นน้ำแข็งจ้ะทะเลเป็นน้ำแข็งเด้พี่น้อง ทะเลก็เป็นน้ำแข็ง ทะเล ทะเลอ้อมบ้านทะเลอ้อมบ้านแม่หอมอยู่เด้อจ้ะอืมเป็นน้ำแข็งจักหน่อยนี่จักหน่อยนี่เป็นน้ำแข็งหนาตึกที่พี่น้องแม่หอม เดี๋ยวอันมื้อนี้มี มื้อนี้มีแม่มื้อนี้มื้อนี้มีแม่คะนึงเด้ทุกคนนอกบ้านแม่หอมมีแม่คะนึงตัวจ้ะเป็นเป็นแม่คะนึงขาวอากลากขาวอากลากนำ นำไอ้นำ ค่ะเป็นขาวอากลากนำนั่นตัวพี่น้องคนเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่คน ขาวอากลากขาวอากลากนำนำใบหญ้านำ นั่นเดี๋ยวแม่หอมพุ่นน่ะเห็นบ่เป็นสีขาวขาวตั่ว แต่ว่าบ่ถึงกับว่าตกเด้อพี่น้องความเย็น ความเย็น ความเย็นของของอากาศ แล้วบัดนี้มันมัน มันมันไอ้หิมะบ่ตกเดะพี่น้อง แต่ว่าหั้นเป็น มันหั้นเป็นเกล็ดน้ำแข็งขึ้นมานำนำนำพื้นดินนำพื้นหญ้าเนาะจ้ะทุกคน ไอ้หญ้ามันแข็ง คันสมมุติว่าแม่หอมเอาปลาเอาหยังเนี่ยไปวางไว้ข้างนอกเนี่ย ก็แข็งพี่น้องคราวเดียวก็แข็ง ความความความเย็นของอากาศเนาะพี่น้องเนาะ กะซั้นคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะทุกคนเนาะแม่หอมฝากกดแชร์กดไลค์หัวใจให้แม่หอมแหน่เด้อจ้ะบ๊ายบาย